เกมเริ่มครับ ไทยพบมาเลเซียรอบรองชนะเลิศ นัดที่สอง เอ เอฟ เอฟ ฟุตบอล ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน เล่นใกล้ๆกับสุพนันท์ พีรดล ข้ามไปซ้ายสุดครับบดินทร์ บดินทร์ดวลกับอาชมีบดินทร์ตัดเข้าในบดินทร์ไหลให้มาแตะคืนไหมไหลให้แม่พีรดลต้องแต่งทีนึงซัดลูกนี้ ฉลบไหมครับน่าจะฉลบได้เต็มมุม พรรษา เอกฤทธิ์พลิกสวยมากเอาครับ ข้างใน มีเปิดโค้งเข้าไปไม่ถึงโอ้โหมงทำลายจังหวะได้นิดเดียว เมื่อชรุนนซีมท่านหลุดไปนี่ธีรศิลป์ ตั้งศีรษะรออยู่แล้วครับ
และนี่ก็อีกเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ทำลายจังหวะของธีรศิลป์แดงดาครับในเกมแมตช์นี้ครับ
อืมนี่สะใจ
โวยใส่เพื่อนเลยครับ
โอ้โห
เคลื่อนที่กันให้เยอะนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่มีบอลนะครับ
ใจน้ำหนักเกือบจะขาดเอามงได้ได้พอดีครับบดินบดินซ้ายก็ต้องเล่นแล้วครับซัดลูกนี้โอ้โหยัง ทุบออกมาได้ พีรดล แปกระแทกมากแปได้แม่นเลย ธีรทรนี่แหละครับธีรทรออกไปอยู่ด้านข้างแล้วได้เปิดไปบ่อยอย่างนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ประตูที่หกของธีรศิลป์ แม่กำลังพูดถึงธีรทรออกทางซ้ายเปิดโอ้โหยังกดรีโมทครับ
ประตูที่หกของธีรศิลป์แดงดาครับในฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ครับและก็เป็นประตูที่ทำให้ทีมไทยขึ้นนำไป หนึ่งศูนย์ ครับนาทีที่ สิบเก้า นะครับ โอ้โห ต้องชมจริงๆครับต้องชมตั้งแต่การเปิดบอลของพีรดล ฉ่ำรัศมีนะครับที่กระแทกบอลไปเข้าช่องได้ดีมากและบดินทร์ผาลาครับเลือกที่จะเปิดออกด้านข้างให้กับธีรทรบุญมาทันเปิดเข้ามาหน้าประตูให้กับธีรศิลป์เนี่ยครับไม่มีใครประกบนะครับไม่มีตันกับทางชลุ นาซีมนั้นอยู่ห่างครับสอกเข้ามาตรงกลางครับโอ้โหเปิดแม่นจริงครับธีรทรบุญมาทันเนี่ยแหละครับไม่มีใครประกบไม่มีใครไปเบียดธีรศิลป์แดงดาเลยครับแล้วโหม่งลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับ
ลูกนี้ สมบูรณ์แบบมากนะครับ
แต่ผู้ตัดสินก็เฉยนะครับ
สัสลักษณ์ขึ้นมาธีร ธีรศิลป์เงื้อเท้ารออยู่แล้วแต่ว่าบอลมาไม่ถึงอ่ะตามเข้าไปบล็อกครับสารัตจิ้มได้พีรดลถึงอีกโอ้ยังได้อยู่ไหลไหมธีรศิลป์ไหลให้พีรดลหักเข้าในฉลับเกี่ยวมันย้อนหลังไปนิดนึงโอ้โห ว่ามันตัวถลำไปกับพีรดล กฤษดายังแก้ไขได้เอ้า ต้องระวังนะครับไฟซาวเปิดเข้ามา เปิดน้ำหนัก เกินแต่ว่ายังเติมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขึ้นบกโอ้โห กองเชียร์ทีมไทยใจหายเลยครับ ยิง ไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ยืนถูกที่ครับกำพล พรรษาเล่นกับสุพนันท์ไหลเข้าในมาชิงออกด้านข้างบดินทร์ ข้างในมีสามคนครับทีมไทยเปิด รถโอ้โหไม่คิดว่าจะหลุดมาถึงตัวแม่สกัดพลาดนะครับโดมินิกตัน ฟรีคิกของทีมไทย เปิดลูกพุ่งมงมามงไม่โดนพรรษายัง อาจจะวอลเล่ลูกนี้ก็โดนตัดได้กฤษดาครับให้ไป ว่างๆเอกนิษฐ์จับได้หันมาเปิดหักค้อนมาซัดลูกนี้เรียบร้อยสิครับโอ้โหสุดยอดแม่บอลหักคืนกลับมานี่ แทบใส่สกอร์ได้เลยครับ สองศูนย์ ครับทีมไทยนำ
เปิดย้อนกลับมาได้ยอดเยี่ยมมากๆครับเอกนิษฐ์ปัญญา ทำท่าเหมือนว่าจะเปิดบอลพุ่งผ่านหน้าด้านหน้าประตูเข้าไปนะครับแต่สุดท้ายเลือกที่จะเปิดย้อนกลับมาที่บดินทร์ผาลาซึ่งว่างโล่งๆอยู่คนเดียวเลย และยิงลูกนี้เด็ดขาดมากๆครับบดินทร์ผาลา ประตูที่ห้าในการเล่นทีมชาติไทยดูครับเนี่ยครับเหมือนจะเปิดพุ่งเข้าไปวัดกันกับผู้รักษาประตู และอดิศักดิ์ไกรสอนนะแต่สุดท้ายเหลือบมามองเห็นเนี่ยครับบดินทร์ผาลายืนว่างอยู่แล้วไหลมาให้ระยะไม่ได้ไกลจากจุดโทษเท่าไหร่เลยครับ
แล้วจังหวะบอลกระดอนเข้าพอ